สวัสดีครับ หลังจากทดสอบเบต้ากันมาหลายเวอร์ชันควบคู่กับการทดสอบ iOS 16 Beta เช่นกัน ในที่สุด Apple ก็ปล่อย iOS 15.6 ตัวเต็ม หรือเวอร์ชันเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS 15.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ อย่างไรก็ตาม iPhone SE รุ่นแรก iPhone 6s iPhone 6s Plus iPhone 7 และ iPhone 7 Plus จะไม่รองรับการอัปเดตเป็น iOS 16 นะครับ แต่ยังคงรองรับ iOS 15 ต่อไปอีกเรื่อยๆ โดยยังคงมีการอัปเดตแก้ไขบั๊ก อัปเดตด้านความปลอดภัยจาก Apple ไปอีกหลายปีเลยครับ นอกเหนือจาก iOS 15.6 ตัวเต็มแล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15.6 ตัวเต็ม watchOS 8.7 ตัวเต็ม tvOS 15.6 ตัวเต็ม และ macOS 12.5 ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันด้วยครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ควรจะอัปเดตไหม ไปกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ในการอัปเดตครั้งนี้ Apple มีการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น โดยเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้ iPhone แต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะต่างกันไปนะครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่มาให้กับการตั้งค่า Safari ใน iOS 15.6 เช่นเดียวกับที่เพิ่มใน iOS 16 ครับ โดยในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปที่การตั้งค่า Safari เมื่อแตะเลือก จากนั้นในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่าง เมื่อเราแตะเลือกล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์ ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา เมื่อเราแตะล้างประวัติและข้อมูลเพื่อยืนยันการล้าง ตัวเลือกปิดแท็บที่เปิดอยู่ใน Safari จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกว่าจะปิดแท็บที่เปิดอยู่ได้ด้วยครับ โดยในการปิดนี้จะไม่ส่งผลต่อแท็บในกลุ่มแท็บของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะปิดแท็บหรือเก็บแท็บเอาไว้เหมือนเดิมก็ได้ ในการอัปเดตครั้งนี้มีการระบุว่าถ้ามีสายจากต่างประเทศโทรเข้ามา และเป็นสายที่เราไม่รู้จัก เป็นเบอร์ที่เราไม่รู้ว่าใครโทรมา เราสามารถรายงานว่าเป็นสายรบกวนหรือสายขยะได้ครับ แต่คุณสมบัตินี้ขึ้นกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ด้วย ว่ารองรับหรือเปล่า ในบางประเทศจะรองรับการรายงานได้ แต่ในบ้านเราคงต้องรอทางผู้ให้บริการเพิ่มคุณสมบัตินี้เข้าไปครับสำหรับบริการ Apple TV Plus เพื่อนๆที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศที่รองรับการถ่ายทอดสดกีฬา เช่น Major League Baseball ในขณะที่เปิดดูเราสามารถหยุด เลื่อนถอยหลังหรือ Rewind รวมถึง Fast Forward เลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ ไปดูช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วได้ เช่น ตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ แต่เรามาดูช้าไป 30 นาที เราสามารถเลื่อนถอยหลังไปดูตอนเริ่มต้นเกมได้ หรือเลื่อนไปข้างหน้าก่อนถึงเวลาล่าสุดปัจจุบันได้อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้รองรับในประเทศที่ให้บริการถ่ายทอดสด เช่นในอเมริกาเท่านั้นครับ ในส่วนของการแก้ไขบั๊กเริ่มกันที่แอปเพลง ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งแอปเพลงเอาไว้ในเครื่อง แต่ใน Dock ของเรามีแอปเพลงอื่นๆ เช่น Spotify เมื่อติดตั้งแอปเพลง ไอคอนของแอปเพลงจะเข้าไปแทนที่ไอคอนของแอปเพลงอื่นๆ ที่อยู่ใน Dock โดยอัตโนมัติ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ ในส่วนของแอป Safari บางครั้งหน้าเว็บเพจที่เราเปิดเอาไว้ กระโดดกลับไปยังหน้าเว็บเพจก่อนหน้าเอง บั๊กข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นเดียวกันครับ ในการตั้งค่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone สำหรับคนที่เจอบั๊กมีการแสดงข้อมูลแจ้งข้อผิดพลาดว่าพื้นที่เต็มทั้งๆที่ยังไม่เต็ม ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วเช่นกัน สำหรับการใช้อุปกรณ์ด้านอักษรเบรล เวลาที่อ่านเมลแล้วทำให้ตัวอุปกรณ์ทำงานช้าลงหรือหยุดทำงาน ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วไม่เป็นแล้วครับ นอกเหนือจากนี้เป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ และแก้ไขบั๊กเบื้องหลังการทำงานเท่านั้นครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 15.6 ตัวเต็ม ที่ตอนนี้ปล่อยมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแล้ว ใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เจอปัญหาอะไรกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ